ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนี้เราก็มาถึง เขต กัมพูชาเสร็จเรียบร้อยครับมาถึงลานนะครับก็เหมือนลานบ้านเราแต่ว่าเขาไม่มีไฟฟ้านะครับ แดงหมดเลยครับดูล้อรถ แต่เขาใช้พลังงาน แสงอาทิตย์นะ เย่ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ กระจกก็โอ้โหเละตุ้มเปะเลย นี่เราก็ ขึ้น ช่างนะขึ้นช่าง ขึ้นช่างแล้วเราจะกลับรถยังไงเนี่ยโอ้ no นี่ก็มาถึงช่องจอม ในเขมรเรียบร้อย ก็ ดูครับดินแดงก็จะเป็นประมาณนี้ เขตบ้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ดูรถครับเละตุ้มเป๊ะ ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ล้างเลย นี่เราก็ มาดูครับว่า วิธี การดำ ของที่ เขมรเขาทำยังไงครับ ว้าว RT ครับ RT เครื่องเท่าไหร่ไม่รู้ อ้าว บอง เธอบอง
มันดูเทเลอร์บ้านเขาอย่างใหญ่ใหญ่กว่าบ้านเราอีก
เอาแล้วพูดภาษาอะไรเนี่ย
พูดภาษาไทยแล้ว
เอาพูดภาษาไทยได้บ่
ผมคนกรุงเทพ
เอาคนกรุงเทพบ่
ไอ้รถนี่มันขับยังไง
เอาก็มีพวงมาลัยก็ขับตามนั่นแหละ ว้า อันนี้เป็นเฮ้ย กระทะนี้ทำไมมันเฮ้ยกระทะใหญ่ดีดิ ฟอส RT เท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ โอ้โห ส่วนมากช่องจอมเนี่ยเขตเขมรก็ใช้แต่ รุ่น RT 155ประมาณกี่หมื่น เครื่องตัวนี้ นี่กระทะ เป็นกระทะแปลงเอานะเนี่ย ใช้กระทะ6 ล้อ ใช่ เขาใช้กระทะ6ล้อแต่4น็อต เนี่ย4น็อตแต่เป็นวงกระทะ6ล้อแต่ว่าใช้กับรถไถ แต่บ้านเราไม่ใช้อย่างนี้นะ เนี่ยลองเอาไปดัดแปลงทำดูครับ อันนี้ประเทศเขมรนะครับเอากระทะ6ล้อ นะครับเอากระทะ6ล้อเราเนี่ยบ้านเรา แล้วก็ ไปทำต็อปเปอร์ตัวนี้ใหม่เนี่ยไปทำตัวนี้ใหม่ เนี่ย แล้วก็เชื่อมแล้วก็เจาะรูเป็น4น็อต นี่ครับ4น็อต สุดยอดเลยไหมคัน นี่น่าจะเป็นการชน เป็นการชน นี่เดิมๆน่าจะออกใหม่ อันนี้ประมาณหมื่น
อันนี้
ฮะ ผมเป็นหมื่น
មកក្រោយមកយើងទិញ2006
โอ้70,000เบอร์สตางค์ไทย
80,000
80,000ไทย 80,000ไทย
នេះវាចង់
เฉพาะแต่กระบาลโครงต้องเอาเลย
តែក្បាលចូល2 30,000
กระบาลอันนี้พอง 80,000
ជុំវាផ្សេង
ตรุงเมียไปเสงติด ตรุงเธอคนเอง เขาบอกว่า ราคา ที่ประเทศเขมร 7,000 ถึง 80,000 บาท
អេបើ8ចូល9ហើយ
ลำบูนนะ
ចូល9ហើយបើវា2600លុយដុល្លារវា
อันนี้เจงมันใครเฮ้ย
ទៅទិញបានប្រហែលថ្ងៃ3 4ថ្ងៃ
ใบบุญไง โอ้เขาบอกว่าออกได้ประมาณ 3-4 วันครับ ป้ายแดงเลยแกะกล่อง โอ้เดิมๆครับเพิ่งออกได้5 วันครับ เขาบอกว่าเพิ่งออกได้5 วัน โมชงายเองนี่ ชงายเอง
វាចិត្តនេះ
อ๋อ เพราะว่าแถวๆนี้เอง ก็กระบะก็จะเป็นทรงยาวนะครับ สายเบรกสายเบรก สายเบรก ไม่รู้ว่าได้กี่ตัน นี่ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ แล้วเขาจะยก นี่มาคนเดียว เขาจะยกแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน วิ เอ้า ยกดำอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ นี่ครับ เขายกกันอย่างนี้เลยครับ อุ้ย ล้อเด้อ เดียงดังเด้อ เดียงดัง รถตักยกล้อเลยครับ เฮ้ย รถตักยกล้อเลย ให้มันหนักน่าดูเลยรถเนี้ย ดึงไม่ไปไง อันตรายนะครับ อันตรายนะพี่น้อง ไปแล้ว หมดเรียบร้อย นี่แน่นอนจริงๆ ครับ เลียนแบบได้นะครับ ประเทศไทยเลียนแบบได้นะครับ ลานมันที่ไม่มีคนโกยนะครับ แนะนำให้ยกแบบนี้ดีกว่านะครับ ถ้ามีรถตักแล้ว ถ้ามีรถตักแล้วก็ยกแบบนี้เอา ร้อนมากเลย ร้อนมาก ร้อนจริงๆ ครับ นี่ก็จะใส่มันหัวกลับครับ วันนี้ไม่ได้ใส่มันเส้น นี่ก็กำลังเริ่มตักนะครับ กำลังเริ่มตัก 90,000 บาทอะ เฉพาะหัวเนี่ย เฉพาะเนี่ย แค่เนี้ย 90,000 ครับ ถือว่าสุดๆ เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ นี่ก็พามาเยี่ยมชมนะครับ ประเทศกัมพูชานะครับ เยี่ยมชมประเทศกัมพูชา ก็บรรยากาศก็เหมือนบ้านเราเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ